กุ้งคั่วพริกเกลือพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ กุ้งสดๆนี่ก็หัวเขาก็ยังดำอยู่นะครับยังไม่แดงนะครับถ้าเกิดหัวแดงนี่ก็คือ เริ่มไม่สดแล้ว แป้งทอดกรอบ เราก็จะคลุกด้วยแป้งทอดกรอบนะครับ กุ้งนี่ก็ต้องซับน้ำให้แห้งเลยนะครับ แล้วก็คลุกบางๆอย่างนี้นะครับ กุ้งที่คลุกแป้งก็แยกออกมาก่อนเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นพริกแดงสับนะครับพริกแดงสับเนี่ยเราก็จะเอาลงไป คลุกแป้งต่อเหมือนเดิม ต้องร่อนเอาแป้งออกนะครับเดี๋ยวจะเอาไปทอดด้วยร่อน นี่ น้ำมันที่ใช้ทอดเนี่ยต้องใส่เยอะๆเลยนะครับแล้วก็ต้องทอดด้วยไฟแรง น้ำมันร้อนแล้วก็ทอดเลย กุ้งก็ทอดด้วยไฟแรงนะครับทอดไม่นาน นี่นะครับก็แบบนี้ใช้ได้แล้วก็พอเลยพักสะเด็ดน้ำมันพริกที่คลุกแป้งไว้ก็ ทอดต่อเลย ใส่ลงไปแล้วก็กระจาย ก็พอเลยนะครับ ไม่นานแบบนี้ กระทะนี้ก็จะมีน้ำมันติดก้นกระทะไว้นิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ อันนี้จะเป็น รากผักชีสับ เราจะลงไป หอมดีแล้วก็ นี่นะครับ กุ้งทอดใส่ไป แล้วก็ พริกแดงทอดนะครับใส่ไป นี่จะเป็นกระเทียมเจียว หอมๆกันเลย ใส่ไป เดี๋ยวนี้คลุกเคล้าก่อนคลุกเคล้าก่อน ปรุงรสนะครับนี่ครับเกลือ แล้วก็ซีอิ๊วขาว เหล้าจีนนะครับเหล้าจีนเพิ่มความหอม ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ เพิ่มหวานด้วยน้ำตาล สุดท้ายนี่เลยนะครับต้นหอมซอย ใส่ไปแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็พอเลยนะครับจัดใส่จาน กุ้งคั่วพริกเกลือพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็ จัดเรียงอย่างสวยงามเลยนะครับเหลือ2ตัวตรงกลางก็มาเป็นรูปหัวใจเลยนะครับมีผักชีประกอบฉาก นี่นะครับ ก็คั่วแบบแห้งๆนะเผ็ดเค็ม หวานนิดหน่อย แบบนี้ กุ้งคั่วพริกเกลือขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ โอ้ กุ้งก็ ปกติก็เป็นกุ้งธรรมดานี่ก็ทอดทั้งเปลือกก็กินได้เลยนะครับ กุ้งแข็งนะครับอันนี้ก็เป็นกุ้งนิ่มกินได้ทั้งตัวนะครับทั้งหัวทั้งหางอันนี้ก็ตัวใหญ่มากเลยปามี่กำลังชำแหละอยู่ ดูนะครับดูนะครับ ชุดชาร์จนะครับก็ เค็มเผ็ดนะครับ นี่นะครับไหนดูครับดูว่านี่ครับ หางกุ้งนะครับหางกุ้ง ครับ ดูหัวกุ้งนะหัวกุ้ง ก็นี่นะครับหัวกุ้งนะครับ ต่อเลยครับต่อเลยครับ น่า ดูปากดูปากดูปาก หัวด้วยครับหัวด้วยครับนั่นแหละครับ อ๋อบะหมี่บอกเอาพริกด้วยพริกด้วยเอาได้ไม่ใช่ปัญหาเลยบะหมี่บอกไม่ใช่ปัญหานะครับ โอ้โห หนึ่งตัวนี่ก็ตัวใหญ่นะครับก็ได้เป็นหลายคำเลยนะครับเป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับโอ้ ก็เมนูนี้ก็จะเป็น กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ได้นะครับก็แล้วแต่ ตามชอบจะมีเครื่องดื่มมา ก็ได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหา โอ้โห ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ